สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิว Mclaren P1 ให้ดูนะครับทุกคนในเซิร์ฟไต้หวันเนาะซึ่งคันนี้เนี่ยตาม tier list ก็จะอยู่ที่ tier 2นะครับผมพอๆกันกับชิลอนคอนิเซกอากิล่าหรือว่า 918 Spider นะครับทุกคนเรื่องความเร็วความแรงเนี่ยไม่แพ้คันอื่นๆแน่นอนนะครับในบรรดา tier 2ทั้งหมดเนาะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะครับทุกคน แต่ว่าความเร็วจะทำได้เท่าไหร่จะขับได้ดีไหมเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะลองมารีวิวให้ดูนะครับเติมเกม Racing Master ถูกกว่าเดิมได้เลยที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกมครั้งแรกรับโบนัสทันทีสูงสุด 50%เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กแถมเพิ่มแถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติม เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็กฟรีที่ Richman Shop โอเคเรามาดูที่ค่า status ของรถคันนี้กันนะครับผมอันนี้คือผมอัพเต็ม 25 ที่ ECU 0 เนาะความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 7.6 นะครับผมอัตราเร่ง 8.1 เนาะการเลี้ยว 7.2 นะแล้วก็ drift มุมแคบนะครับ 6.7 เนาะสุดท้ายก็จะเป็น drift มุมกว้างก็จะอยู่ที่ 6.7 เช่นเดียวกันนะซึ่งค่า status ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าสูตรจูนคือ 23232 นะครับผมอันนี้คือผมจูนตาม top serve เนาะแล้วก็คนที่เขาจัด tier list ออกมานะครับที่แบบคนส่วนใหญ่เขาใช้กันเนาะเขาก็จะใช้เป็นประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็อยู่ที่สูตรจูนของใครของมันนั่นแหละแต่ว่าสูตรจูนยอดนิยมเนาะที่แบบคนเขาเล่นกันเยอะๆนะก็จะใช้เป็น 2 3 2 3 2 กันนั่นเองนะครับซึ่งค่า status ที่ได้เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งการ drift มุมแคบกับกว้างเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับผมจากที่ผมลองเอาไปเล่นดูแล้วเนี่ยการ drift แน่นอนมันอาจจะไม่ได้ฟินเหมือนกับรถที่แบบมีอัตรา drift สูงๆเนาะเหมือนกับพวกรถทีมสปอร์ตอะไรแบบนั้นที่มันเป็นสาย drift อยู่แล้วนะมันอาจจะไม่ได้ฟินขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าพอได้ลองเอาไปเล่นจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่ามีปัญหาขนาดนั้นนะมันก็ drift ปกตินะครับผมแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่ก็คือ เวลาที่เรา drift จนหลอดแดงเยอะมากเกินไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเครื่องมันดับนะครับคันนี้มันจะมีความรู้สึกเลยว่าถ้าเรา drift เกจแดงนานๆนะครับผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเครื่องมันจะดับเลยเหมือนความเร็วจะตกวูบไปเลยนะครับและแบบเราต้องเร่งขึ้นมาใหม่นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีอัตราเร่งที่ 8 นะมันก็เร่งขึ้นมาได้นิดนึงไม่ได้ถือว่าเร็วเลยก็ไม่ได้ถือว่าช้านะสำหรับ 8.1 เนาะมันก็เร่งเครื่องขึ้นมาได้แหละแต่แบบไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะดังนั้นนะครับในกรณีที่ drift แคบกับ drift กว้างมันต่ำๆแบบเนี้ยผมว่าเลี่ยงการ drift ให้มันเป็นเกจแดงนานๆเนี่ยจะดีมากกว่าเนาะคือ drift เกจแดงได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะครับเราก็ drift ปกติเลยเกจแดงแล้วก็รีบคืนพวงมาลัยให้ไวนะครับกลับหน้ารถให้ไวเนาะอันนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องตรงนี้ออกไปได้เนาะที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหานะการเลี้ยวก็ง่ายนะครับผมความเร็วก็ถือว่ากลางๆเนาะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าก็ไม่ได้ช้าเลยนะครับทุกคนโอเคแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะเอาไปลงแรงกันนะครับเราก็มาทดสอบความเร็วทางตรงยาวๆกันอีกเหมือนเดิมนะมาดูกันว่า Mclaren P1 คันนี้นะครับถ้าตรงยาวๆระยะเวลาประมาณ50วินาทีเนี่ยจะดึงความเร็วออกมาได้ที่ประมาณเท่าไหร่นะตอนนี้ผ่านไปยังไม่ถึง10วิเลยนะครับทุกคนอยู่ที่230แล้วเนาะเมื่อกี้10วิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ240กว่าๆนะครับทุกคน ตอนนี้ผ่านไป20 วินะครับก็ขึ้นมาที่280ได้แล้วนะคือแบบเร็วมากนะครับ อะไรก็อยู่เกียร์ 5 ยาวๆนะตอนนี้สับขึ้นมาเป็นเกียร์ 6 แล้วนะครับอยู่ที่300แล้วนะครับทุกคน310 311นะเลยก็เริ่มช้าลงเรื่อยๆเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะสุดหรือเปล่านะคือทางตรงสนามเนี้ยที่ผมทำไว้ไม่รู้ว่าจะ ยาวไปจนกว่าแบบความเร็วจะสุดจะนิ่งหรือเปล่าเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วนะที่319เนาะแต่ก็ยังขยับขึ้นมาได้อยู่นะครับโอเคนะครับอยู่ที่320นะก็ประมาณนี้นะครับผม54วิเนาะทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ320นะครับผมคือถ้าปล่อยนานกว่านี้หรือว่าไกลกว่านี้เนี่ยอาจจะขยับขึ้นมาได้อีกนิดนึงเนาะแต่ว่าในการแข่งจริงเนี่ยคงไม่มีสนามไหนที่แบบต้องตรงยาวขนาดนั้นหรอกนะทุกคนมันก็คงไม่ได้สามารถดึงความเร็วขึ้นมาได้สูงขนาดนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูนะครับก็เป็นค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ320นั่นเองเนาะ โอเคทีนี้เรามาลงแรงกันดีกว่านะครับผมรอบนี้เจอแต่ตึงๆทั้งนั้นนะโดยเฉพาะทีมเรานะมีเดอะแบกอยู่2คันนะครับนี่ออกตัวมาก็โดนแซงไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ลดความเร็วเนี่ยเยอะมากแล้วพวกเซนโตแล้วก็รถคันตึงๆนะครับไอที่ชื่อเป็นภาษาจีนผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรนะน่าจะดีโวไม่ก็วีดิโนสักอย่างนี่แหละนะครับทุกคน ก็คือแบบพุ่งไปนู่นแล้วอ่ะตามยากมากนะอันนี้เราไม่ต้องไปเทียบนะครับรถ tier 2กับ tier 1 tier 0เนี่ยคือแบบคนละเรื่องกันเลยนะแต่ว่าเราก็ยังได้อยู่นะครับ โอเคแล้วก็ drift นะครับเนี่ยทุกคนสังเกตนะว่าเมื่อกี้เนี่ยผม drift เกจแดงนานเกินไปนะพอมันแดงนานเกินเนี่ยผมรู้สึกว่ารถมันค่อนข้างวูบนะครับ แบบความเร็วมันจะตกเยอะเกินอ่ะเหมือนรถดับอะไรทำนองนั้นเนาะนี่แต่ถ้าเราไม่ได้เกจแดงนะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถคันนี้ ในเรื่องของการ drift การเข้าโค้งเนี่ยที่ drift มุมแคบกับมุมกว้างมันน้อยเนาะ เวลา drift มันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบว่า ยังไงดีล่ะ <laughs> คือผมก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่า ถ้าจะให้ผมอธิบายนะครับทุกคนมันจะกลับหน้ารถค่อนข้างเร็วเอาแบบนี้ดีกว่านะครับคือมันจะกลับหน้ารถเร็วเนาะก็คือพอเรา drift ปุ๊บเนี่ยเรากดคืนหน้ารถมันจะดีดกลับเลยนะยกเว้นว่า กรณีที่เราปล่อยให้มันแดงนานๆเนาะแต่คือถ้าเราแบบกดกลับหน้ารถปุ๊บมันก็จะดีดกลับได้เลยทันทีเนาะก็คือแบบกลับหน้ารถไวมากๆมันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าเราจะปล่อยไหลนานๆนะเลยก็รถคันนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับทุกคนอันนี้คือจากที่ผมลองเล่นมาได้ระยะหนึ่งเนาะโอเครอบนี้จบไปได้ที่3นะครับมีเพื่อนเดอะแบก2คันนะก็สบายใจหายห่วงโอเคทีนี้มาต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่2กันเนาะก็ ขอพูดเพิ่มเติมจากรอบเมื่อกี้แล้วกันนะครับทุกคนก็คือเรื่อง drift แล้วมันกลับหน้ารถไวใช่ไหม คือพอมันกลับหน้ารถได้ไวเนี่ยแล้วก็แบบมันไม่ค่อยไหลเนาะมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าพอเราไปเล่นด่านที่มันโค้งเยอะๆนะครับทุกคนเราจะได้เปรียบมากๆเพราะว่าพวกโค้งเยอะๆโค้งแคบๆนะครับแล้วก็โค้งเล็กๆมีแบบต่อเนื่องกันบ่อยๆอย่างเงี้ยคันนี้มันจะได้เปรียบเพราะ
ドリフト中はステアリング操作に注意して。角度がつきすぎたら
เรากด drift นิดเดียว
急いでカウンターを。
มันก็เลี้ยวเลยนะครับทุกคนมันจะเลี้ยวเลยแล้วแบบเราคืนหน้ารถปุ๊บมันก็เด้งกลับมาอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราได้เปรียบมากๆกับด่านที่โค้งเยอะเนาะแต่ถ้าไปเจอด่านทางตรงยาวๆหรือว่าด่านที่โค้งมันกว้างนะครับพวกโค้งตัว U อะไรแบบเนี้ยคันนี้ผมว่าจะแอบเสียเปรียบนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะถ้าเราปรับตัวได้นะครับเล่นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีทางแก้ทางอะไรอยู่นะครับทุกคนแต่คือที่ผมเจอปัญหาหลักๆเลยก็มีพวกโค้งยาวๆนี่แหละที่แบบเล่นยากนิดนึงเนาะปล่อยเกรดแดงนานเกินไปก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันจะเครื่องดับนะแต่ถ้าเราไม่ปล่อยเกรดแดงอย่างเงี้ยรถมันก็คืนหน้ารถกลับเร็วเกินไปอ่ะทำให้พวก drift โค้งยาวๆอย่างเงี้ยมัน drift ไม่ไปเนาะมัน drift ไม่ได้นะครับทุกคนมันก็เลยจะมีปัญหาในการเล่นนิดนึงแต่ก็นั่นแหละถ้าเราปรับตัวได้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผม เดี๋ยวก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับรุ่นนี้ค่า status จะไม่เหมือนกันนะในเซิร์ฟไต้หวัน tier list จะอยู่ tier 2ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่น P1 เนี่ยคือเขาปรับมาให้ดีกว่าเซิร์ฟนี้มากๆเลยนะก็คือแบบติดเป็น tier double S อ่ะถ้าเกิดว่าให้จัด tier ก็น่าจะอยู่สัก 0.5 ไม่ก็ tier 1นะของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็คือเป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งนั่นแหละที่แบบว่าจำเป็นต้องมีเลยแต่ว่าไม่รู้นะว่าเซิร์ฟเราที่ถ้าคันนี้เข้ามาเขาจะจูนมาให้เราประมาณไหนเนาะอันนี้เราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคจบไปนะอีกรอบหนึ่งเนาะก็เป็นรอบที่2นะครับรอบนี้ถือว่ามาดีนะได้ที่2เลยนะครับทุกคนโอเคมาลุยกันต่อเลยนะครับผมด่านนี้เนี่ยทางตรงเยอะมากเลยก็โค้งกว้างเยอะด้วยซึ่งผมว่าไม่ค่อยถูกกับ P1 เท่าไหร่นะด่านนี้ไม่ค่อยถูกกับ P1 นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูเนาะ โอเค ทีมเราก็มี SVJ ด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยทุกคนเนี่ยโค้งอย่างเงี้ย drift ยาวๆอย่างเงี้ยแล้วทุกคนแล้วแบบเนี่ยเห็นไหมคือถ้ามันไม่เกรดแดงอ่ะได้แต่พอเกรดแดงนานๆแบบนี้คือเครื่องดับเลยอ่ะนะครับ แล้วก็ ดีหน่อยที่มันมีอัตราเร่งเนาะคันนี้อัตราเร่ง8กว่าๆนะครับดีที่มันสามารถเร่งขึ้นมาได้นะแต่ว่าก็จะเสียเปรียบรถคันอื่นๆหน่อยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่อากิล่า2คันนะครับ P1 คันหนึ่งเลยก็เซนโตด้วย มีเซนโตนี่คือแบบ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบนะด่านนี้ แต่ว่าทีมเราก็ได้อยู่นะครับผม โอเคเนี่ยมันมีแต่โค้งอย่างเงี้ยถ้าเป็นด่านประมาณเนี้ยไปเจอพวก
車体を安定させて
ปีศาจทางตรงเนาะก็จะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับ
横転しないように。
โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยู่กับการเล่นเนาะผมจะย้ำตลอดนะครับว่าไม่เกี่ยวกับฝีมือเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยฝีมือไม่เหมือนกันคือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าแบบคนฝีมือดีๆหน่อยก็จะไม่ใช่ปัญหาในการเล่นอะไรนะครับ ล็อกสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ด่านนี้ก็ทางตรงเยอะมากๆนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับรถฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่น่ากลัวนะแต่น่ากลัวที่ทีมเรานี่แหละเซนโต P1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เซนโตเนี่ยเขานำโด่งไปแล้วเนาะคือพวกด่านทางตรงนี่ P1 ก็สู้ยากนะเพราะว่าไม่ได้เด่นเรื่องความเร็วเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นด่านทางตรงยาวๆเนี่ย พวกตระกูลบุกตินะครับทุกคนเซนโตรีโวอะไรแบบเนี้ยจะค่อนข้างได้เปรียบนะพวกนั้นคือแบบปีศาจทางตรงนะแต่ว่าเขาจะเสียเปรียบในเรื่องของการควบคุมเนาะที่แบบจะเลี้ยวค่อนข้างยากนะครับมันก็ดีแตกต่างกันไปนะ โอเคเนี่ยโอ้โหแล้วแบบตรงยาวๆอย่างนี้ทิ้งห่างไปนู่นแล้วนะครับสำหรับเซนโตเนาะ P1 นี่ก็ จะได้เปรียบถ้าเป็นโค้งเยอะๆแต่ถ้าเป็นตรงอย่างเงี้ยคือยังไงเราก็ตามไม่ทันนะอันนี้คือแบบตามไม่ทันจริงๆนะครับทุกคน moment ที่แบบว่าเจอทางตรงยาวๆแล้วเราจะแซงได้นี่คือยากมากนะ ยากที่จะได้เจอนะครับ อันนี้ก็คงได้แต่วิ่งตามหลังเข้าไปนะวิ่งตามตูดไปนะครับ โอเค ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่260กว่าๆนะครับแล้วก็เจอโค้งอย่างนี้ คือแบบ ยากจัดอะโค้งยาวๆแบบนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อาจจะเป็นที่ผมด้วยแหละอาจจะเป็นที่ผมไม่ถนัดเองนะครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโค้งเนาะ แล้วแต่คนแหละมั้งนะครับบางคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่ปัญหานะถ้าเป็นโค้งยาวๆอันนี้มันแล้วแต่คนนะ ผมก็บอกไม่ถูก แต่ว่า เซนโตนี่คือได้เปรียบจริงนะพวกทางตรง ยังไงถ้าเซนโตเข้ามาก็ต้องจัดนะครับทุกคนมันควบคุมยากหน่อยแต่ว่าแบบด่านทางตรงเนี่ยมันได้เปรียบมากนะเป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งเนาะส่วน P1 เนี่ยจะเป็นรถที่ เอาไว้เล่นกับมือใหม่แล้วกันนะครับคือเหมือนเล่นได้ทุกเพศทุกวัยอะไรทำนองนั้นนะ โอเคนะครับเรียบร้อยอันนี้คือต้องยอมเขานะเซนโตคือด่านตรงๆยาวๆแบบนี้เราสู้ไม่ไหวนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนมาสรุปนะครับก็คือสำหรับ P1 เนี่ยจะค่อนข้างสมดุลเนาะในเรื่องของค่า status นะครับและก็ เล่นง่ายนะการควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยคือค่อนข้างง่ายเลยจะมีข้อเสียก็แค่แบบว่าอย่าเกรดแดงนานแค่นั้นเองเนาะถ้าเป็นในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะปรับใหม่นะครับค่า status เนี่ยการเลี้ยวกับ drift มุมกว้างจะเด่นมาเลยนะครับทุกคนมาจะแตกต่างกันนิดหน่อยเนาะความรู้สึกในการเล่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับคือถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยให้เพื่อนๆนึกว่าเป็นโลตัสละกันโลตัสรถบัตรพาร์ทของเราอ่ะเพื่อนๆลองไปเล่นโลตัสดูนะครับความรู้สึกในการขับโลตัสเป็นยังไง P1 เนี่ยก็จะคล้ายๆคลึงกันนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะไม่ได้ เลี้ยวดีเหมือนกับโลตัสเนาะโลตัสเนี่ยมันจะเลี้ยวแบบดีสุดๆไปเลยแต่คันนี้ให้ลดลงมาสัก 2 ระดับนะความรู้สึกของโลตัสนะครับลดลงมาสักประมาณ 2 ระดับก็จะเป็นความรู้สึกในการขับ P1 อะไรทำนองนั้นเนาะเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันคันเล็กๆกระทัดรัดนะครับการเลี้ยวเข้าซอกเข้ามุมโค้งเยอะๆเนี่ยมันจะดีมากๆเลยเนาะมันก็จะเป็น feel ประมาณนั้นนะครับทุกคนใกล้เคียงกันนะดังนั้นนะครับเวลาที่เราจะสุ่มมาเล่นเนี่ยมันก็เลยแบบจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ค่อนข้างเป็นมิตรเนาะกับผู้เล่นทุกคนเลยเล่นไม่เก่งอะไรแบบนี้ก็จะไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่ารถมันไม่ไหลเลี้ยวง่ายความเร็วก็โอเคก็เป็นรถที่แบบแนะนำนะครับว่าถ้าเข้ามาเนี่ยสุ่มไว้ก็ดีนะครับถ้า status ใกล้เคียงกับเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่ยิ่งต้องมีเลยเพราะว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นคันนี้ก็คือเป็น tier top เลยนะของสาย Extreme นะครับทุกคนถ้าจะให้ผมเทียบระหว่าง 918 Spider ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ SEA ของเราเนาะเอามาเทียบกับ P1 เนี่ยผมคิดว่า P1 น่าสุ่มกว่านะครับแต่ถามว่าถ้าเรามีรถเยอะแล้วเราจะเป็นต้องสุ่มไหมอันนี้ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นนะยังไงซะ P1 ก็คงไม่สู้พวกรถ tier 1ขึ้นไปนะครับทุกคนพวกเซนโตปาเกนี่อะไรแบบเนี้ยคันนี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะถ้าเราไม่ได้มีรถเยอะสุ่มไว้เนี่ยก็ดีแน่นอนแนะนำว่าน่าสุ่มกว่า 918 Spider นะครับแต่ถ้าเรามีรถเยอะแล้วเนี่ยก็สามารถข้ามได้เช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้าใกล้เข้ามาในเซิร์ฟ SEA แล้วเนี่ยค่อยมาวิเคราะห์กันใหม่เนาะแต่ว่าเบื้องต้นนะครับในเซิร์ฟไต้หวันอ่ะถ้าเป็นเรื่องของความน่าสุ่มจะน่าสุ่มกว่า 918 Spider เนาะแล้วก็ถ้าเป็นในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็คือน่าเล่นเลยนะครับสามารถสุ่มมาเล่นได้เนาะแล้วก็เล่นได้ยาวๆนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมารีวิวรถคันไหนให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ